สวัสดีค่ะ โอ้โห ลองกล้องใหม่ สีมันซีดไปปะ ชัดมาก เห็นทุกรูขุมขน ให้เบสเปิดหรือโบทเปิด สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะ วันนี้นะคะเบสจะไปเลือกตั้งค่ะ ไปเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิต วันนี้วันที่ 24 เวลาบ่ายโมงนะคะ เราจะไปทำการเลือกตั้งกันที่เขตบ้านเรานะคะ น้องภูเนี่ยนางปั่นจักรยานไปก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านไง ตรงที่เลือกตั้งอ่ะ เดี๋ยวเบสจะเดินไป อ่ะนั่นไงภู
เอ้ยถ่ายแล้วเหรอ
โอ้ไปแล้ว
เอ้ยถ่ายด้วย
มาจ้ะมาจ้ะ
สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family
น้องภู
ครับ
ทำไมเอาเปรียบอ่ะ ฉันเดินแล้วแกปั่นเนี่ย
เอ้า ก็ผมไม่ได้เลือกนี่
เราไม่เลือกหรอ แล้วถ้าได้เลือกจะเลือกอะไร
เลือกตัวเองดีที่สุด
ไม่เอามุกที่เล่นที่บ้านนี่ เลือกพรรคไหนพรรคไหน
พักกลางวัน
ทำไมอ่ะ
เขาจะได้กินข้าวแล้วก็ไม่ต้องเรียนด้วย
นอกจากจะ เดินไปซอยนู่นเพื่อไปเลือกตั้งแล้วนะคะ รถที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะงงว่าเราถ่ายอะไร แล้วทำไมเบสต้องแต่งตัวมาเลือกตั้งอะไรเวอร์วังขนาดนี้ <laughs> เป็นครั้งแรกไง จะได้จารึกไว้ว่าเราอ่ะเลือกตั้งครั้งแรกวันนี้นะ เพราะว่าอายุเบสเพิ่งถึง
อันนี้เลือกพรรคอะไรอ่ะ
พักไหนไหม
พรรคที่จะรักได้ไหม
เอ้ย
อะไรนะ
พรรคที่จะรัก
พรรคที่จะรัก นี่ค่ะ เราถึงแล้วเราเจอแล้วนะคะ หน่วยเลือกตั้งของเขตบ้านเรา อยู่ตรงนี้ สีเขียวๆอ่ะ เต็นท์เขียวๆ ไม่เคยเลือกเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ากายังไง
ก็มันจะมีช่องให้กาแล้วก็กาตัวใหญ่ๆ
รู้ได้ไงเคยเลือกเหรอ
ไม่อยู่ที่โรงเรียนเขาจับประธานนักเรียน
เราเคยเลือกประธานนักเรียน เบสก็เคยเหมือนกัน
เขาจะมี
แต่ว่าโรงเรียนเบสอะใช่ป่ะตากล้องโรงเรียนเราอะมันจะเป็นแบบเครื่องให้กดอะ มันไม่ได้เป็นใบอย่างเงี้ยไม่รู้
อันนี้คือเขาจะมีชื่อพรรคกับเลขแล้วก็ให้เราเลือกตามพรรคกับเลข
หรอ ไม่เคยวะตามพี่มี่แล้วกันตามตากล้องนะ
นี่เลขผู้สมัคร
ตากล้อง เธอทำเป็นฉันรู้ พาฉันดูหน่อยดิ
อันนี้ไงเขาจะมีเลขผู้สมัครกับ
พ่อโทรมาพ่อโทรมา
รายชื่อพรรค
ตอนนี้เบสกำลังรอพ่ออยู่นะคะ รอพ่อมาก่อนนะ เราจะได้เลือกพร้อมกันทั้งครอบครัวโหลมแรงมาก แล้วนางภูอ่ะนางหายไปแล้วอ่ะ โห ภูคือแบบ มาเฉยๆอะ น้องภูคือแบบมาเฉยๆนะคะ ไม่มีสิทธิ์เลือก มาช้าที่สุดในบ้านค่ะ
เราจะมาคนสุดท้าย มาใช้สิทธิ์
เราใจตรงเดียวกัน
เอาเบอร์อะไรมด
แป๊บนึง
เขาไม่บอก
เขาก็ไม่บอกกันหรอกแม่ ร้อนมาก
เดี๋ยวพ่อมาเช็คนี่ว่าใครเบอร์อะไรบ้าง
โห แล้วจอดรถข้างหน้าสุดเลยค่ะ เฮ้ยไม่ทำการบ้านมาเหรอ ต้องมายืนดูข้างหน้าเนี่ย
ลืม ดูไปดูเลี้ยงแต่ไก่
ไปเข้าไปเลย ไม่ได้เลยได้เบอร์แล้ว
อ่ะ
ถ่ายได้แค่นี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเจอตอนเลือกเสร็จนะ ไป ถ่ายได้แค่นี้
จบไปเท่านี้
ตอนนี้นะคะ กาเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่เห็นยากเลยนี่ <laughs> นึกว่าจะแบบหลายขั้นตอน
เดี๋ยวให้ พี่ถ่าย
ถ่ายอะไร คุณพ่อเขาจะถ่ายภาพนิ่ง
รูป ภาพนิ่งอ่ะ
ได้
เอาโทรศัพท์เบี้ยนถ่ายให้หน่อย
กล้องก็ได้
เดี๋ยวส่งไลน์ให้เขา
โทรศัพท์ก็ได้ เขาเป็นคนแบบสดๆไง
ง่าย มาเบี้ยนเลือก
โอเค
เดี๋ยวมา
ค่ะ เราเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินกลับบ้าน เราเดินกลับบ้าน ภูไม่ทำหน้าที่เลยอะ ภูอะ เพราะว่าภูไม่มีบทบาทไง เพราะว่าภูไม่ได้เลือก